ก็เพื่อนวันนี้มาลองทำระบบไอ้อะไรแอร์เวย์อะไรที่ผมดู YouTube นะครับ นี่ครับลองต่อน้ำดูแต่จริงๆจะต่อน้ำสูบจากบ่อขึ้นมากันครับตอนนี้ลองเอาน้ำประปาใช้ไปก่อนครับ นี่ครับถ้าว่าตัวจริงอ่ะผมต้องอัดซิลิโคนปิดให้หมดเลยไม่ให้มีอากาศออก ถึงจะมีแรงดันครับ นี่ครับ โอ้โหช่างต่อ รั่วครับ <laughs> ช่างมันเถอะ มันเป็นช่างมันเถอะหรือมันเป็นกระรวกอะ มาจากโรงงานครับเนี่ย ไม่แน่ใจช่างมันเถอะ นี่ครับระบบแอร์เวย์ ท่อ2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งครับ ระบบการทำงานของมันก็จะ แรงลมครับ ลมมันจะตกลงมาครับตกลงมาในท่อนี่ครับ ถ้าเราใส่หัวสปริงเกอร์หลายๆตัวมันก็จะเป็นแรงดันครับมันออกไม่หมดครับ หัวสปริงเกอร์ครับตัวนี้ก็จะพอลมตกปุ๊บมันจะเป็นอากาศขึ้นมา พออากาศขึ้นมา มันก็จะเป็นแรงกดครับกดน้ำให้แรงกว่าเก่าเหมือนแรงส่งครับ อันนี้ก็ <laughs> ฟังเข้ามาครับก็เลยมาลองทำดูครับแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ พอดีท่อหมดครับวันนี้ต้องไปที่ โฮมโปรสักหน่อยครับไปหาซื้อ พวกสายยางพวกอะไรครับ ตายหลายต้นครับหมามันกลวยครับ นี่ครับส่วนนี้ก็จะเน้นไปทางฝรั่งครับ ปลูก ก็หลายต้นอยู่ครับแต่ก็ตายไปหลายต้นครับยังไม่ได้ห่อนะครับ มันต้องเด็ดลูกทิ้งครับกิ่งหนึ่งผมจะเอาแค่2ก็พอครับ นี่ครับต้องเลือกครับ หลายต้นครับมันต้องเลือก ดีครับวานนี้ฝนตกแรงมากครับพอได้น้ำตอนแรกผมไปทำงานไม่ได้รถ 2-3 วันโอ้โหเหลืองจะตายเดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยว ต้องใช้ระบบน้ำหยดแล้วครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ